เป็นรางคู่นะครับ เป็นระบบลูกปืนทำมาค่อนข้างดีนะครับ จะลื่นมากเลย ไม่สะดุดเลยนะครับ แล้วก็มีเลเซอร์นะครับ วัดแนว ตัวนี้เป็น STR แท้นะครับผม จะมีสกรีนโลโก้ตรงตัวรางตัดเลย โครงสร้างอลูมิเนียมรางตัด STR ค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวให้คนลองขึ้นไปยืนดูสองคนดูครับ รางตัด STR นะครับ หนักอยู่ที่ หกจุดเก้า กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลย รางตัดเราไม่ได้ลดสเปคตัวเนื้องานนะครับ เปรียบเทียบอีกตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวลดสเปคนะครับผม ความยาว ยี่สิบหก เท่ากัน หนักแค่ สามโลจุดสามขีดเองนะครับ รางตัด STR นะครับ ตัวคุณภาพไม่ได้ลดสเปคตัวเนื้องานนะครับ มีทั้งไซส์ ยี่สิบหก และ สามสิบสอง นิ้วนะครับ สนใจไซส์ไหนสั่งซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ และสั่งซื้อเข้ามานะครับ เราจะแถมตัวลูกล้อตัดกระเบื้องให้ฟรีๆให้หนึ่งอันเลยนะครับ หนึ่งตัวแถมให้หนึ่งอัน